สวัสดีครับพบกับช่องมานิตย์บ้านนานะครับทุกคน วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาทะเลครับ มีน้องๆน้องๆมาด้วย เจออะไรเจอแมงกะพรุน
แมงกะพรุนแมงกะพรุน
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนนะครับเนี่ย
เหม็น
ไหนๆขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่ครับ
โชว์ แมงกะพรุนนะครับ แต่ว่าข้างหลังของเราเวลาเรามาทะเลครับปล่อยเลยครับ
ปล่อยเลยนะพี่
เดี๋ยวเรามาข้างหลังมาช่วยกันเก็บขยะหน่อยมา มานี่มานี่นี่เรามาดูนี่ข้างทะเลมีอะไรเนี่ย เก็บขยะหน่อยเร็ว เดี๋ยวเรามาเก็บประมาณ100 เมตรเราจะได้กี่ชิ้นนะเก็บ
ไหนครับ
ช่วยกันได้กี่ชิ้น ช่วยกัน100 เมตรนะครับ อันนี้คือขยะที่ปลิวมาตาม ริมในทะเลเนาะ ไปเก็บเลย โอ้ยคลื่นจะแรงหน่อยนะครับทุกคน แต่เราไม่ได้ลงลึกเนาะเราเดินริมชายหาด
น่าจะเป็ด
โอ้ย เยอะอะเยอะอะ นี่คืออะไรไม่รู้
หอยแมงกะพรุน
อะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้ครับนี่ เก็บเลยเก็บเลยไป ไหน
ปูดำนั่นนะพี่ ทำไมกระพุนเต็มเลย
ดูริมชายหาดก็จะมีแบบเวลาน้ำลงนะครับ นี่ขยะแบบเนี้ย
นั่นน่ะขยับมาแล้วพี่นั่นน่ะ
ลอยมา เอานั้นไม่ต้องเอาเดี๋ยวให้ขึ้นมาก่อน ไป100 เมตรนะครับมีขยะเยอะมาก
มีเพนเพิร์ดไม่ต้องแล้วเพนเพิร์ดไม่ต้องเอา
มีแพมเพิร์สด้วย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมไม่เอา
มีอยู่ระยะเป็นระยะ ไปเก็บเลย
โอ้อันใหญ่มาก
นี่ โอ้มีแกลลอนด้วยแกลลอนเอาแกลลอนขึ้นมา นี่คือเป็นเศษพลาสติกนะครับทุกคน มีแกลลอนหายยัง
จับจับจับ
เดี๋ยวมารวมกันไว้นี่ก่อนปะ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไอ้นกกระดองปูครับกระดองปลาหมึก กระดองอ่ะรู้จักไหม หมึกกระดองอะครับ
ตายแล้วใช่ไหม
มันเป็นคราบของหมึกกระดองครับ
นี่
นี่ครับผมมาแล้วครับไม่อะไรนั่นนะ
นี่คือขยะริมทะเลนะครับ
ไม่มีเสาธงนะเขามาทำอะไรกันนะ
เขา มาปักธง
น่าจะมาขายของปักธง เฮ้ยแมงกะพรุนเต็มเลย
ไหน
เนี่ยพี่
อุ้ยอันนี้เป็นเศษแมงกะพรุนตัวเล็กๆใช่ไหม
เล็กๆใช่พี่ตอนนี้มันจะไม่เหม็น
ใช่ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันไม่เหม็น แมงกะพรุนเหมือนกันครับ
ใช่ไหม
ใช่
เอ้ามันจะไม่ตายเหรอนี่
ตายแล้ว ลงทะเล
ใช่ไหมนี่ครับทุกคนตัวเล็ก ปล่อยไป มีเชือกด้วยมีเชือก มีเชือกด้วยใครจะใช้เชือกไหม
โอ้ย
<laughs> นี่คือริมทะเลนะครับอันนี้คือน้ำกำลังลง แล้วก็จะมีเศษกิ่งไม้เต็มชายหาดเลยครับนี่ขวดนึงไงโอ้ โน่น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 
เอ๊ะอันนี้ว่าปูได้
นี่สองชิ้น โอ้อันนี้คือประมาณ50 เมตรแล้ว50
ร้อย
เมตรแล้วยังไม่ถึง100เดี๋ยวเรากลับไปดูว่าเราได้อะไรเยอะไหมได้กี่ชิ้นพอละหนึ่งหาดยาวครับทุกคน พอแล้ว ข้างๆชายหาดก็จะประมาณนี้ครับทุกคนมีโฟมล้างหน้าด้วย นี่ ริมชายหาดมันก็จะพัดมาตามน้ำครับ น้ำทะเลเนาะ มีซอง เราก็จะเก็บไปทิ้ง ในสิ่งที่เราพอทำได้ครับนี่ก็ คลิปนี้ก็พามาดูนะครับว่าริมทะเลก็จะมีเนี่ยครับมีทั้งความสวยแล้วก็มีทั้งขยะด้วยที่พัดมาตามน้ำทะเลครับ ก็จะพัดลงไป แล้วก็มีปูด้วยนะครับทุกคน อันนี้ฝั่งค่อนข้างชันนะครับแต่ว่าตรงนี้เขาไม่ สามารถเดินชมทะเลได้นะครับทุกคนแต่ไม่เหมาะเล่นน้ำ นี่ครับแป๊บเดียว นี่ได้ประมาณนี้ครับ อันนี้คือขยะนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้งนะครับทุกคน นี่ชมวิวทะเล น้องๆก็กำลังเก็บมาก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนคลิป เก็บขยะครับเดี๋ยว พบกันคลิปหน้าครับ